เงินบาทแข็งค่าจนสายการบินแห่เปิดเส้นทางใหม่สู่ญี่ปุ่น แต่นี่คือสิ่งที่คุณอาจไม่รู้เกี่ยวกับสงครามราคาตั๋วเครื่องบินที่กำลังจะเกิดขึ้น 3 สายการบินโลคอสต์ชั้นนำของไทยกำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือดในการเปิดเส้นทางบินใหม่ไปยังแดนซากุระไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์ไทยไลออนแอร์และเวียดเจ็ตไทยแลนด์ต่างก็เร่งเครื่องขยายเครือข่ายการบินสู่ญี่ปุ่นในช่วงไฮซีซันปลายปีนี้เพื่อตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยวไทยที่กำลังได้รับประโยชน์จากค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่อง การเคลื่อนไหวครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ตลาดการท่องเที่ยวต่างประเทศของไทยผ่านช่วงชะลอตัวในเดือนกรกฎาคมและสิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งส่วนหนึ่งเกิดจากผลกระทบของคำทำนายเรื่องแผ่นดินไหวที่ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวแต่นี่คือจุดที่น่าสนใจ ตอนนี้ยอดจองตั๋วเครื่องบินกลับมาวิ่งเข้ามาอย่างแรงอีกครั้ง ภัทราบุษราวงศ์ CEO ของไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์อธิบายว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนไทยออกไปใช้จ่ายในต่างประเทศมากขึ้นในไตรมาส 4 ของปีนี้คือการที่เงินบาทมีค่าแข็งขึ้นประกอบกับช่วงเทศกาลปลายปีที่เอื้อต่อบรรยากาศการท่องเที่ยวโดยประเทศญี่ปุ่นยังคงครองตำแหน่งเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักเดินทางชาวไทย ไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์รหัสเที่ยวบิน XJ จึงตัดสินใจก้าวไปข้างหน้าด้วยการขยายเครือข่ายเส้นทางไทย ญี่ปุ่นอย่างไม่หยุดยั้งโดยเตรียมเปิดตัวเส้นทางบินใหม่จากกรุงเทพ ดอนเมือง ไปยังเซนไดด้วยความถี่ 4 เที่ยวบินต่อสัปดาห์เริ่มให้บริการตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2568 ซึ่งถือเป็นสายการบินสัญชาติไทยรายเดียวที่ให้บริการเส้นทางนี้ และเป็นเส้นทางที่ 5 ที่บินตรงเข้าประเทศญี่ปุ่นเพิ่มเติมจาก 4 เส้นทางที่ให้บริการอยู่แล้วได้แก่กรุงเทพไปยังโตเกียว โอซาก้า ซัปโปโร และนาโกย่าคาดการณ์ว่าในไตรมาส 4 จะมีอัตราการบรรทุกผู้โดยสารเฉลี่ยอยู่ที่ 90% ในขณะที่ไทยแอร์เอเชีย รหัสเที่ยวบิน FD ให้บริการ 2 เส้นทางเข้าญี่ปุ่นคือกรุงเทพไปยังฟุกุโอกะและโอกินาวะ ภัทรากล่าวเสริมว่า การเปิดเส้นทางบินสู่ญี่ปุ่นอย่างต่อเนื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงจุดแข็งของกลุ่มแอร์เอเชียที่มีเครือข่ายเส้นทางบินและความถี่เที่ยวบินให้บริการจำนวนมากเป็นกลุ่มสายการบินที่ให้บริการเส้นทางระหว่างไทย ญี่ปุ่นมากที่สุด รวมทั้งหมด 7 เส้นทางในปัจจุบัน ในขณะเดียวกันอัศวินยังกีรติวร CEO ของไทยไลออนแอร์เปิดเผยว่าสายการบินมีความพร้อมที่จะเดินหน้าขยายเครือข่ายเส้นทางบินระหว่างประเทศในไตรมาส 4 ของปี 2568 ด้วยการเปิดให้บริการ 4 เส้นทางบินใหม่เพื่อตอบสนองความต้องการการเดินทางที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและสร้างโอกาสใหม่ในการเชื่อมโยงการเดินทางจากประเทศไทยสู่เมืองท่องเที่ยวและศูนย์กลางทางเศรษฐกิจที่สำคัญในเอเชีย สำหรับ 4 เส้นทางบินใหม่ที่จะเปิดให้บริการประกอบด้วยเส้นทางแรกกรุงเทพ ดอนเมือง ไปยังฮอกไกโด แวะเกาสง เริ่มให้บริการวันที่ 1 ธันวาคม 2568 ด้วยความถี่ 3 เที่ยวบินต่อสัปดาห์เส้นทางที่ 2 กรุงเทพ ดอนเมือง ไปยังโอซาก้า แวะไทเป กลับมาให้บริการอีกครั้งตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2568 ด้วยความถี่ 4 เที่ยวบินต่อสัปดาห์เส้นทางที่ 3 กรุงเทพ ดอนเมือง ไปยังฉงชิ่ง จีน เริ่มให้บริการวันที่ 26 ตุลาคม 2568 ด้วยความถี่บินตรงทุกวันและเส้นทางสุดท้ายกรุงเทพ ดอนเมือง ไปยังเทียนจิน จีน เริ่มให้บ ริการวันที่ 27 ตุลาคม 2568 ด้วยความถี่ 4 เที่ยวบินต่อสัปดาห์ และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้าม เวียดเจ็ตไทยแลนด์ก็ไม่ยอมแพ้ในการแข่งขันครั้งนี้ปิ่นยศพิบูลสงครามรอง CEO ฝ่ายการพาณิชย์ของเวียดเจ็ตไทยแลนด์เผยว่าในช่วงไตรมาส 4 ของปีนี้สายการบินเตรียมเปิดให้บริการเส้นทางบินตรงสู่ประเทศญี่ปุ่น 2 เส้นทางได้แก่กรุงเทพ สุวรรณภูมิ ไปยังโอซาก้า คันไซ เริ่มบินวันที่ 1 ธันวาคม 2568 และกรุงเทพ สุวรรณภูมิ ไปยังโตเกียว นาริตะ เริ่มบินวันที่ 15 ธันวาคม 2568 โดยเทรนด์การจองตั๋วบินเข้ามาดีมากเกินคาดเห็นยอดวิ่งดีตั้งแต่เปิดขายเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา หา การเปิด 2 เส้นทางบินดังกล่าวสู่ญี่ปุ่นในไตรมาส 4 ปีนี้เป็นการเพิ่มเติมจากเส้นทางเชียงใหม่ไปยังโอซาก้าและกรุงเทพ สุวรรณภูมิ ไปยังฟุกุโอกะซึ่งให้บริการไปแล้วก่อนหน้านี้จากแผนเปิดเส้นทางระหว่างประเทศทั้งหมด 5 เส้นทางใหม่ในไตรมาส 4 สู่ตลาดญี่ปุ่นเกาหลีใต้ โซลเริ่มบิน 1 ตุลาคม 68 และอินเดีย โกลกาตาเริ่มบินพฤศจิกายน และอาเมดาบัดเริ่มบินธันวาคม แต่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มซับซ้อน ล่าสุดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเวียดเจ็ตไทยแลนด์แจ้งถึงผลกระทบจากการที่รัฐบาลสหรัฐเข้าสู่ภาวะ shutdown Government Shutdown ว่าทำให้สำนักงานบริหารการบินแห่งชาติ FAA ของสหรัฐไม่สามารถออกใบรับรองเครื่องบินลำใหม่ได้ส่งผลให้กระบวนการส่งมอบเครื่องบินโบอิ้ง 737-8 ล่าช้ากว่ากำหนดเดิม และทำให้เส้นทางบินตรงสู่โตเกียว นาริตะ และโอซาก้า ซึ่งตามกำหนดเดิมจะเริ่มบินในเดือนธันวาคมนี้ต้องเลื่อนไปทำการบินกลางเดือนมีนาคม 2569 แทน สำหรับผู้โดยสารที่ได้รับผลกระทบจากการเลื่อนเที่ยวบินหากต้องการเดินทางตามกำหนดเดิมที่จองไว้สามารถแวะต่อเครื่องที่ไต้หวันสำหรับเส้นทางบินสู่โอซาก้าหรือแวะต่อเครื่องที่เวียดนามสำหรับเส้นทางบินสู่โตเกียวส่วนทางเลือกอื่นๆหากผู้โดยสารต้องการเลื่อนเที่ยวบินหรือเก็บมูลค่าบัตรโดยสารในรูปแบบวงเงินเครดิตเพื่อใช้เดินทางในอนาคตก็สามารถทำได้เช่นกันและไม่ว่าผู้โดยสารจะ